คุณพูดแบบนี้ออกจากปากคุณได้ยังไงอะนี่ลูกของเรานะ ฉันไม่คิดเลยว่าฉันจะมีสามีห่วยๆที่มีความคิดชั่วร้ายแบบนี้ แบบนี้สินะ ที่เขาเรียกว่าต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างอะ
นี่คุณจะหาว่าผมเป็นคนไม่ดีเหรอฮะ
ป้าออฟ แม่ขอลูกสาวแม่คืนนะ ไปเถอะฝน
นี่คุณไปดูให้หน่อยสิว่าใครมา
คุณก็ไปดูเองสิคะฝนกำลังถูบ้านอยู่
นี่คุณไม่เห็นเหรอผมกำลังยุ่งอยู่อ่ะ และอีกอย่างนะคุณก็ยืนอยู่ใกล้ประตูอ่ะคุณก็ไปดูหน่อยไม่ได้เหรอ
เอาแม่ มาทำไมไม่บอกล่ะคะหนูจะได้ไปรับ
จะต้องไปรับทำไมให้เสียเวลาแม่มาของแม่เองได้ โอ้โห
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีลูก <laughs> ทำไมเหงื่อเยอะขนาดนี้ล่ะออฟ ช่วยเมียทำงานบ้านนะสินะ <laughs> น่ารักจริงๆเลยลูกเขยคนนี้ของแม่ ฝนนี่โชคดีจริงๆได้สามีดี ทำงานนอกบ้านมาเหนื่อยแล้วยังมาช่วยเมียทำงานในบ้านอีกอย่าหักโหมมากนะลูกนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่นั่งนั่งนอนนอนน่ะน่าเบื่อจะตายอะไรที่พอทำได้ผมก็จะทำครับช่วงเนี้ยฝนกำลังท้องกำลังไส้อยู่อ่ะไม่อยากให้ทำงานหรือจะไปกระทบกับลูกในท้องเรื่องงานบ้านน่ะให้เป็นหน้าที่ผม
น่ารักจริงๆเลยลูกเขยคนนี้ของแม่ ฝนได้สามีดีขนาดนี้ ฝนต้องดูแลใส่ใจลูกเขยของแม่แล้วก็หลานของแม่เนี่ยให้ดีนะรู้ไหมลูก
ค่ะแม่
ไหนหลานยายเป็นเด็กดีนะลูกอย่าดื้อกับแม่เขานะรู้ไหม
แม่ก็พูดไปค่ะ
หลานยายนี่ออกมานี่จะหน้าเหมือนใครนะ
แหมก็ต้องหน้าเหมือนยายสิครับคุณยายสวยขนาดเนี้ย น้ำครับ
ขอบใจลูก
นี่ของฝนจ้ะ
ปากหวานเหมือนกันนะเราเนี่ย หลานยายก็ต้องน่ารักเหมือนยายขยันเหมือนพ่อแน่ๆ <laughs> และก็สวยเหมือนแม่ใช่ไหมลูก
ค่ะ
โถ่ ลูกกูก็ต้องหน้าเหมือนกูสิวะ จะเป็นเหมือนแกได้ยังไงอีแก
ออฟ นี่คุณยังไม่แต่งตัวอีกเหรอวันนี้ฝนมีนัดไปหาหมอดูลูกในท้องนะ ที่ฝนพูดเนี่ยได้ยินไหมคะ
โอ้ย คุณก็โทรไปเลื่อนนัดหมอสิ วันนี้ผมมีนัดไปซื้อของกับเพื่อน
ไม่ได้นะหมอคนนั้นก็ต้องไปตามนัดสิคุณจะมาเลื่อนตามใจตัวเองแบบนี้ได้ยังไง ยังไม่ไปอาบน้ำแต่งตัวอีกเดี๋ยวก็ไปไม่ทันตามนัดหรอก
ผมบอกว่าไม่ไปก็ไม่ไปไงคุณอยากไปคุณก็ไปคนเดียวสิ พูดมากอยู่ได้น่าเบื่อ ก็ได้ ถ้าคุณอยากให้ผมพาไปหาหมอนะ งั้นคุณก็เก็บขยะพวกนี้ผมก่อน
อืม ออฟ คุณช่วยพยุงฝนเข้าบ้านหน่อยสิคะ ฝนรู้สึกเพลียๆเหมือนจะหน้ามืดยังไงไม่รู้
คุณไม่เห็นเหรอว่าผมถือของเต็มไปหมดอ่ะจะไปช่วยพยุงคุณได้ยังไง
ทำไมคุณไม่สนใจฉันเลยนี่ฉันท้องลูกของคุณอยู่นะ
เออก็ได้ ไป ฝน วันนี้คุณจะทำอะไรให้ผมกินอะ
ฉันกำลังจะทำผัดผักแล้วก็ต้มจืดผักกาดขาวค่ะ
อะไรอะ มีแต่ผักแล้วผมจะกินได้ยังไง
ที่ฉันทำเมนูพวกนี้เพราะมันมีประโยชน์ต่อลูกในท้อง
นี่คุณผมไม่ได้ท้องเหมือนคุณนะที่จะได้มาทำอาหารที่มีแต่ผักให้ผมกินน่ะ ทำอะไรอ่ะหัดนึกถึงผมบ้างไม่ใช่นึกถึงแต่ตัวเอง ไม่รู้อ่ะช่วยทำอาหารที่ผมกินได้ให้ด้วย แล้วก็เร็วๆเข้าล่ะผมหิวแล้ว ฝนทำอะไรชักช้ามานี่ผมช่วย
ฝน อยู่ไหมอะ
ทำไมบ้านเงียบขนาดนี้เนี่ย เราเข้าไปดูข้างในกันไหม
จ้ะ อ้าวฝน
เอาแป้ง
ตายแล้วยายฝน นี่แกท้องแก่ใกล้คลอดแล้วนะไม่ยืนทำอะไรตรงนี้ มานี่เดี๋ยวฉันช่วยเองดีกว่า แกไปนั่งพักเลย
ไม่เป็นไรหรอกแกนั่นแหละไปนั่งเถอะ
นั่นสิแป้งฉันบอกให้ฝนอยู่เฉยๆเดี๋ยวฉันทำเองอ่ะฝนก็ไม่ฟังนี่ยิ่งท้องแก่ใกล้คลอดนะยิ่งเตือนไม่ฟังเลยฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเธอเป็นเพื่อนเขาอ่ะก็ช่วยบอกเขาหน่อยแล้วกัน
ก็อย่างว่าแหละเนอะผู้หญิงอย่างเราอะไม่ว่าจะท้องหรือไม่ท้องก็ต้องทำงานบ้านตลอดแหละ ไม่เหมือนกับผู้ชายไปทำงานนอกบ้านกลับมาแป๊บเดียวก็ได้พักแล้ว
โอ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกแป้งเราสองคนต่างทำหน้าที่กันมากกว่าฝนเขาก็ดูแลฉันมาอย่างดีตอนนี้ฝนท้องอ่ะฉันก็อยากจะดูแลเขาบ้าง
แหมน่าอิจฉาจังเลยนะคู่เนี้ยไม่เห็นเหมือนกับคู่ฉันบ้างเลยตีกันทุกวัน
อะไรอีกล่ะแป้ง ไม่ต้องมามองพี่แบบนั้นเลยนะ คู่ฉันอะถ้าวันไหนไม่ได้ทะเลาะกันอะถือว่าแปลก
เธอสองคนนี่ หยอกล้อกันน่ารักจังเลยเนอะ
น่ารักอะไรอะทุกวันนี้ตีกันจะตายไปข้างนึง ถ้าวันไหนไม่ได้ทะเลาะกันอะ นอนไม่หลับเลยแหละ จริงไหมจ๊ะที่รัก
พอเลย
ออฟคุณขึ้นไปดูลูกหน่อยสิลูกร้องอ่ะ ออฟ ออฟ ออฟตื่นออฟนี่คุณไม่ได้ยินเสียงลูกร้องเหรอ ออฟ ออฟ
โอ้ย เสียงดังน่ารำคาญ โอ้ย ผมยังนอนไม่เต็มอิ่มเลย คนจะนอนโว้ย นี่ไอเด็กนี่ก็ร้องอยู่ได้ไม่หยุดสักที หยุด ฉันบอกให้แกหยุด
คุณจะตะคอกใส่ลูกทำไมเนี่ยพูดกับลูกดีๆก็ได้ลูกยังเล็กเขาจะไปเข้าใจอะไร
บอกดีๆแล้วมันจะหยุดไหม ถ้ามีลูกแล้วมันจะลำบากขนาดนี้ฉันไม่มีหรอก เลี้ยงก็ยาก รู้อย่างนี้นะเอาไปให้แม่คุณเลี้ยงก็ดี
นี่ คุณพูดแบบนี้ออกจากปากคุณได้ยังไงอ่ะนี่ลูกของเรานะ ฉันไม่คิดเลยว่าฉันจะมีสามีห่วยๆที่มีความคิดชั่วร้ายแบบนี้ นี่ คุณเป็นคนแบบนี้เองเหรอ แบบนี้สินะที่เขาเรียกว่าต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างอ่ะ
นี่คุณจะหาว่าผมเป็นคนไม่ดีเหรอฮะ
ที่ผ่านมา ลูกคงจะเจ็บปวดมากสินะ
แม่
แม่
ฉันไม่คิดแล้วก็นึกไม่ถึงเลยว่าลูกสาวของฉันเนี่ยจะต้องตกอยู่ในสภาพที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแบบนี้ นี่น่ะเหรอสามีที่ดีของลูกสาวฉัน นี่ถ้าฉันไม่แอบมา ไม่ได้เห็นกับตาไม่ได้ยินกับหูฉันก็คงจะไม่มีวันรู้เลยว่าแกเป็นคนแบบนี้ ฝน มีอะไรทำไมไม่เล่าให้แม่ฟัง
ฝนขอโทษนะคะแม่ ฝนคิดว่ามันเป็นเรื่องในครอบครัว และคงจะแก้ไขปัญหานี้ได้ ฝนไม่อยากให้แม่ไม่สบายใจ
ตาออฟ แม่ขอลูกสาวแม่คืนนะ ในเมื่อเราดูแลลูกสาวแล้วก็หลานของแม่ไม่ได้เนี่ย แม่ก็ขอทั้งสองคนคืนก็แล้วกัน เอาไว้ออฟคิดได้ เป็นสามีที่ดีเป็นพ่อที่ดีได้เมื่อไหร่ค่อยไปรับตัวพวกเขาคืนก็แล้วกัน ไปเถอะฝน แม่มารับลูกแล้วก็หลานไปอยู่ด้วยกัน
จ้ะแม่
เดี๋ยวก่อนครับ ผมขอโทษครับแม่ ผมรู้ตัวครับว่าที่ผ่านมา ผมเป็นสามีและพ่อที่ไม่ได้เรื่องเลย ทำแย่ๆกับฝนและลูก ถ้าผมจะขอโอกาสแม่ ได้ดูแลฝน แม่จะให้โอกาสผมไหมครับ
ถ้าออฟสำนึกแล้วก็คิดได้จริงๆแม่ก็พร้อมที่จะให้โอกาสออฟเสมอ ขอแค่ออฟอย่าทำร้ายฝนอีก
ฝน ฝนให้โอกาสผมอีกสักครั้งได้ไหม ให้ผมได้ทำหน้าที่สามี และพ่อที่ดีของลูก ผมมาคิดได้ ก็ตอนที่คุณกับลูกจะออกไปจากชีวิตผม ผมอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีคุณกับลูก ผมขอโทษ
ได้สิคะ ฝนไม่ถือโทษโกรธคุณหรอก ยังไงคุณก็เป็นพ่อของลูก และก็เป็นสามีของฝน
ฝน ต่อไปนี้ ผมจะดูแลฝน กับลูกของเราเป็นอย่างดีนะ
ถ้าครั้งนี้ออฟผิดคำพูดกับแม่อีก แม่จะมารับตัวลูกสาวแล้วก็หลานของแม่ คืนไป
ผมสัญญาด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย ว่าผมจะดูแลเมียและลูกของผมเป็นอย่างดี ผมไม่อยากเสียครอบครัวของผมไปครับแม่
สามีที่ดีควรรักและดูแลลูกกับเมียให้ดีที่สุด นั่นแหละคือหน้าที่ที่แท้จริงของสามี อย่ามองว่าลูกเมียเป็นสิ่งที่น่ารำคาญ เพราะครอบครัวจะมีความสุขได้ ต้องมีพื้นฐานของความรักและความเข้าใจเป็นหลักสำคัญ